เคยสงสัยกันไหมว่า เทรดมือ เข้าเองแม่นๆ หรือว่าใช้ อี เอ ดีกว่า ระบบเทรดอัตโนมัติบางที เห็นเขาโฆษณากันโครมโครมว่า อี เอ ตัวนั้นดีอย่างนี้ ตัวนี้ดีอย่างนั้น บางตัวทำกำไรกันสุดๆไปเลย ไม่มากไม่มาย ทำได้เป็นหมื่นเป็นแสนเหรียญ ภายในหนึ่งอาทิตย์ก็มี เห็นแบบนี้แล้ว รายย่อยมือใหม่ หรือรวมทั้งมือเก่าทั้งหลาย ก็มีโอกาสตาลุกกันทันที แทบจะทนไม่ไหวกันเลยทีเดียว ที่จะสหา อี เอ ตัวที่โฆษณาสรรพคุณกันมาให้ได้ในทันที แต่เดี๋ยวก่อน ตามธรรมชาติมีดีก็ต้องมีข้อเสีย อี เอ ทุกตัวก็มีข้อดีข้อเสีย แตกต่างกันไป แล้วแต่อุปนิสัยของคนเขียน อี เอ คนนั้นนั้น บางคนชอบเล่นสั้น ใส่ล็อตใหญ่ๆกินแบบได้เสีย อี เอ ตัวนั้นก็จะทำมาเพื่อเล่นกับกราฟ ที่มีอุปนิสัยวิ่งเร็วรุนแรง บางคนชอบ ดาว ดาว ต่ำๆ ก็คิด อี เอ ที่เป็นลักษณะการเปิดแบบไม่เบิ้ลไม้เยอะ แบบกินเป็นเปอร์เซ็นต์บ้าง ครั้งละ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่จะเขียนกันออกมา คำถามก็คือ หนึ่ง แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่า อี เอ ตัวไหนจะมาใช้แล้วทำกำไรได้ สอง เอา อี เอ มาใช้แล้วเทรดได้จริงๆ หรือแล้วเราสามารถปล่อยรันยาวๆๆได้เลยจริง หรือไม่ สาม ทำไมส่วนใหญ่ อี เอ ที่เห็นโฆษณาว่าดีสุดๆแต่ละตัวพอนำมาเล่นจริงๆแล้วล้างพอร์ตเป็นส่วนใหญ่ สรุปว่าควรเทรดเอง หรือใช้ อี เอ ในการเทรดดี ขอตอบแบบรวมๆเลยนะครับ การเทรดทั้งสองแบบมีข้อดีข้อเสียต่างกันไป แต่ปัญหาใหญ่ๆของ อี เอ คือจุดเข้า ซึ่งจะมีความสำคัญอย่างมาก เพราะมันมีความต่างอย่างมากกับการเทรดมือ คือ อี เอ มักจะเข้าผิดข้างนิดนิดหน่อยหน่อย buy เป็น sell sell เป็น buy เสมอเนื่องจาก อี เอ มีเงื่อนไขการเปิดตาม indicator ซึ่ง อี เอ บางตัวใส่ indicator ไว้แทบจะเป็นสิบตัว เงื่อนไขการเปิดมันเยอะ มันจึงเกิดการ delay กราฟที่เกิดกว่าจะ confirm indicator ของแต่ละตัว มันจึงมีผลทำให้ออกออเดอร์ มักจะช้ากว่าราคาเสมอ กว่าจะออกคำสั่งเปิดออเดอร์ ก็สายเกินไป อี เอ จึงถูกออกแบบให้มีการ cut กำไร เป็นเปอร์เซ็นต์รวมของพอร์ตบ้าง คือการ cut ทุกออเดอร์ ในกรณีที่กำไรพอร์ตรวมเป็นบวก โดยการ cut เป็นเปอร์เซ็นต์รวมของพอร์ต ซึ่งข้อเสียของมันก็คือ บางออเดอร์ที่ถูก cut ไป มันอาจจะวิ่งไปทำกำไรได้สูงมากๆเนื่องจากอยู่ในต้นเทรนด์แต่กลับต้อง cut เอากำไร เพื่อจะเอาเป็นเปอร์เซ็นต์รวมของพอร์ต เพียงแค่นั้น ประมาณว่าขายหมูแหละครับ ยังครับ ยังไม่จบแค่นั้น ปัญหาที่ใหญ่ๆอีกข้อคือ เวลา backtest กับเงิน demo มันช่างง่ายดายเสียเหลือเกิน บวกตลอด แต่พอเป็นเงินจริง ล้างทุกที สาเหตุหลักๆคือ เงิน demo กำหนด spread คงที่อยู่แล้ว ไม่มีการ delay ในการเปิดออเดอร์ มันเลย ชนะตลอด แต่พอจริง ทั้งหน่วง เปิดบ้างไม่เปิดบ้างทำแมดเปรตยังถังออกทุกครั้งที่มีการกระชากของกราฟ ซึ่งเป็นเหตุผลหลักๆของคำว่า ล้างพอร์ตครับ ทีนี้เรามาดูข้อดีของการเล่นแบบ เปิดออเดอร์เองบ้าง ซึ่งได้เปรียบกว่า อี เอ มากๆคือ หนึ่ง จุดเข้า ถ้าเราสามารถกำหนดจุดเข้าได้ในจุดต้นเทรนด์แบบค่อนข้างสม่ำเสมอ เราก็อยู่รอดปลอดภัยมีชัยไปกว่าครึ่ง สอง จุดออก ยากกว่าจุดเข้าเสียอีก ในกรณีที่เราตั้ง ที พี ไว้แล้ว แต่กราฟวิ่งไปไม่ถึง แล้วกราฟเกิดวิ่งย้อนกลับมา แล้วเราจะทำอย่างไรนั้น เป็นคำถามยอดฮิตอันดับต้นๆ ซึ่งคงต้องอธิบายกันยาวพอสมควร สรุปได้ว่าถ้าใช้ อี เอ อาจต้องใช้ต้นทุนสูงกว่า เพื่อให้มีการลากเงินในพอร์ตได้มากกว่าคือ margin ต้องสูงนั่นเอง แต่การทำกำไรจะน้อยกว่าการเล่นมือ อย่างแน่นอนในระยะยาว แต่ถ้าต้องการกำไรมากๆก็จะมีความเสี่ยงสูงตามไปด้วย อี เอ ส่วนใหญ่ จึงต้องมีการ cut เพื่อเอากำไรเข้าพอร์ต เป็นเปอร์เซ็นต์เสมอ ส่วนการเทรดมือ ข้อได้เปรียบคือสามารถเข้าต้นเทรนด์ได้เสมอ และถือได้ยาวกว่ากำหนดเป้าหมายได้ชัดเจนกว่า เพราะมีรอบของ Cycle และ Time Frame นั้นๆ เป็นตัวกำหนด แต่แน่นอนว่ามันยากเสมอสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าต้นกำเนิดเทรนด์และแนวโน้มใหญ่ๆของแต่ละ Time Frame อยู่ตรงไหน และมันก็ยังเป็นปริศนาอยู่เสมอสำหรับการหาคำตอบของคนส่วนใหญ่ในโลกนี้ไปอีก นานเท่านาน